มันจะอึ้งกันไหนก่อนดีอะ อำนาจนะคะ พลังงาน วันนี้ อำนาจเลย อันดับแรกคุณจะมีอำนาจ คุณจะมีอำนาจ มีวาสนา แล้วก็คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนรักที่เขามีอำนาจมากๆ เข้ามาเป็นคู่ครอง เข้ามาเป็นคู่เสริมดวงนะคะ ในเรื่องของความรักของคุณ สิบถ้วยอ่ะ มันคือการได้เป็นครอบครัว คือการได้สร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ เพอร์เฟกต์ด้วยกัน ความสุขตรงนี้ค่ะ ความสุขอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ การที่คุณได้ใช้ชีวิตคู่กับคนที่คุณรัก อันนี้คือความสุขสำหรับคุณมากๆแล้วนะคะ ส่วนเรื่องเงินทองเดี๋ยวมันตามมาเองนะ แล้วมันก็ตามมาจริงๆค่ะ คุณนะบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ชอบโฟกัสที่ความสุข ไม่ชอบโฟกัสเรื่องความทุกข์ ทุกคนว่าแม่หมอแน่นอนเลยใครก็ชอบความสุข เอา แต่คุณมันก็มีคนบางจำนวนนะที่รู้แล้วว่าอะไรทุกข์ก็ยังเข้าไปอยู่กับความทุกข์ แต่คุณไม่ใช่นะ อะไรที่ทุกข์คุณจะพาตัวเองออกมาทันทีเลย คุณจะไม่ยอมไปอยู่กับอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันดูไร้ค่าอะไรที่มันอยู่แล้วไม่มีตัวตน อยู่แล้วรู้สึกไร้ค่าคุณไม่มีทางอยู่ตรงนั้นแน่นอน คุณน่ะชอบพาตัวเองไปอยู่ในทางที่เจริญ ในทางที่มีความสุขที่แท้จริงที่มันเป็นความสุขจริงๆอ่ะ เนี่ย เนี่ย สุดท้ายนะคะ คุณก็ได้เจอคู่ครอง คู่ที่เข้ามาเสริม ส่งเสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก เรื่องของความก้าวหน้านะคะ ในหน้าที่การงาน ธุรกิจครอบครัวก็ the best นะ ถ้าทำร่วมร่วมกันได้เนี่ย จะมีความปังนะคะ มีความมั่งคั่งนะคะ พากันเจริญ พามั่งคั่งเลยนะ แล้วเนี่ยอาจจะเป็นคู่รักนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาที่คุณไปขอมาก็ได้นะคะ เป็นคู่รักเนี่ย มงกุฎเนี่ย มงกุฎสำหรับแม่หมอ แม่หมอมองเห็นหลวงปู่ฤาษี หรือไม่ก็สายยานพญานาคนะคะ ที่เป็นราชานาคราช ซึ่งแม่หมอมองว่าชาวกองเนี่ย คุณทำบุญนะคะ แต้มบุญคุณสูง คุณเลยมีแนวโน้มว่าคุณจะได้เจอนะคะ กับคู่รักที่เขามีความเป็นสายยานพญานาค สายยานทางด้านจิตวิญญาณที่มีความก้าวหน้าในเรื่องของการงาน เพราะสิบถ้วยมันคือความมั่งคั่งนะคะ คือความสมบูรณ์แบบ คือความสมบูรณ์เพอร์เฟกต์มาก มันไม่ใช่แค่มาเพื่อความรักอย่างเดียว แต่เขาเนี่ยมาพร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน เรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของงานที่เขาทำอยู่นะคะ และเนี่ยมาเพื่ออยากลงหลักปักฐาน อยากสร้างครอบครัว อยากมีลูกด้วยกันนะคะ อยากมาเพื่อมั่นคงในเรื่องของความรัก เนี่ยเขามีความตั้งใจค่ะ ความตั้งใจของเขานะที่เขามองมาที่เหรียญ เขาต้องหาคู่ที่นำไปสู่การเป็นครอบครัวให้ได้เพราะเขาอยากได้หนึ่งเหรียญอันนี้ เขามีหมดแล้วนะเก้าถ้วยเขามีหมดแล้วทุกถ้วยเลยแต่ขาดแค่ถ้วยเดียวคือคุณก็คือคนรักที่เข้ามาในครอบครัวของเขาเลยอาจจะทำทำให้เขาเนี่ยได้มีความสมบูรณ์ perfect ได้มีการเติมเต็มที่ครบสิบถ้วยอ่ะ แล้วนี่อาจจะเป็นคู่รักนะคะ ที่นำไปสู่การมั่งคั่งการร่ำรวยค่ะ ขอใบสรุปหน่อยนะคะ คือพลังงานเนี่ยมันดีมากเลยคุณกำลังจะได้เจอคนรักที่เขามีความเป็นผู้นำที่เขามีความเป็นคนขยันแล้วก็มีความเอ่อมีความตั้งใจในสิ่งที่เขาทำไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีความตั้งใจทำสิ่งนั้นจนเกิดความสำเร็จแล้วคนนี้นะคะสามารถเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้กับคุณได้ในบั้นปลายชีวิตเพราะเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงเลยนะคะเขาจะไม่ เอ่อเป็นผู้ตามหรือเป็นคนอ่อนแอแน่นอนนะคะ เนี่ย เป็นคนจิตใจดีด้วยนะดูสิเขาเป็นคนที่ชอบทำบุญน่ะ และไพ่สรุปเนี่ยบอกว่า ยิ่งคุณทำบุญมากเท่าไหร่มันจะเสริมดวงในเรื่องของบารมีในเรื่องของการได้เจอคู่รักที่เป็นคู่บารมีเข้ามาช่วยเกื้อหนุนคุณเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะมาเป็นความรักมาเป็นคู่อุปถัมภ์ให้กับคุณได้ เนี่ยคือการโปรยเงินให้กับคนผู้ยากไร้ แล้วคนรักของคุณเป็นคนที่จิตใจดีด้วยนะเห็นคนตกทุกข์ได้ยากไม่ได้ชอบทำบุญเป็นคนที่สายบุญสายปฏิบัติด้วยนะสังเกตได้เลยแล้วยิ่งเขาทำมากเท่าไหร่เขายิ่งได้เพิ่มทวีคูณมากขึ้นเท่านั้น นี่แหละจ้ะ นี่แหละ คู่บุญของแท้ค่ะเพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปได้เลยนะคะทุกคนอย่าพึ่ง แล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะได้เลยแล้วขออำนาจบารมีจากพ่อยกแม่ยกของแม่หมอทุกคนถ้าพวกเรารู้สึกว่าคลิปแม่หมอมันตรงจิตตรงใจมากๆก็สามารถนะคะโอนเงินเป็นค่าครูเล็กน้อยให้แม่หมอได้เลยแม่หมออยากนำเงินไปสร้างปู่พญานาคปู่พญานาคเอ่อปู่องค์ดำแล้วก็แม่ย่ามณีจันทราคือพญานาคสีขาวนะคะสร้างคู่กันในสำนักของแม่หมอ นะคะแม่หมอมีความเชื่อว่าใครสร้างปู่เอ่อทั้งคู่เนี่ยจะเสริมดวงเรื่องความรักให้เราได้เจอความรักที่ดีได้เจอคู่บุพเพคู่บุญคู่บารมีที่ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมและยังทำให้เราขอพรเรื่องความรักเนี่ย สุขสมหวังเป็นจริงนะคะแล้วก็ยังช่วย เสริมบารมีเรื่องของอำนาจให้ศัตรูมารแพ้ภัยตัวเขาเองเพราะลูกหลานของปู่องค์ดำเนี่ยที่เห็นเนี่ยไม่เคยรบ กับศัตรูและแพ้แม้แต่คนเดียวนะคะจะมีอำนาจ มีบารมีนะปู่องค์ดำแกจะเก่งในเรื่องของการสู้รบปรบมือกับศัตรูคู่แข่ง แกจะฟ้าแกจะคว้าชัยชนะทุกสนามรบมาได้ทุกที่นะเพราะฉะนั้นใครบูชาปู่องค์ดำนะหมอมีความเชื่อว่าคุณจะมีอำนาจมีบารมีนะแล้วเราสร้าง พญานาคแบบคู่ขึ้นมาอีกอ่ะโอ้โหจะเสริมดวง ดีมากเรื่องโภคทรัพย์เรื่องการเงินเนี่ยแม่หมอเชื่อว่าจะไม่ขาดหรอกเพราะว่าครูบาอาจารย์สายปูงดำอ่ะจะแรงค่ะแรงมากสายนี้แรงมากบางคนนะทำบุญกับแม่หมอมีการฝันเห็นท่านนะคะฝันเห็นท่านพลังงานของท่านเนี่ยแรงมากนะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะที่โอนเงินมาเท่าไหร่ก็ขอให้เราได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าแล้วอย่าลืมทักไลน์นะคะหลังบ้านมาเอาวอยเปอร์สายมูกับแม่หมอไปฟรีๆได้เลยแม่หมอไม่มีการคิดเงินเพิ่มไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มทั้งนั้นนะคะแล้วก็ยังแถมเลขมงคลให้เราตามลัคนาตามวันเกิดของเราไปฟรีๆกันอีกด้วยค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะพรอะไรที่เราขอไปก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกอย่างที่เราขอค่ะ